สวัสดีทุกคนนี่แหละครับวันนี้กับช่องปัดเกมเมอร์ทีวายอีดีกันอีกแล้วนะครับวันนี้กับเกม Ultraman Nexus กันนะครับ เกม จะมีข่าวดีมาด้วยนะครับ ผมเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่แล้ว แน่นอนว่าจะต้องมีเกมใหม่เพิ่มเข้ามาแน่นอน เช่นพวก Identity V และ Slam Dunk นะ ขออาจจะมีการกระตุก หรือ เอฟ พี เอส ตกหรือเกมค้างครับ ต้องขออภัยมาที่นี้กันด้วยนะครับ โอเคเล่นกันเลยเราจะไม่รอ นะครับนี่ เอฟ พี เอส ตกนะครับอัดคลิปแล้วมันทำให้ ไปดูในเรื่อง ฟิวแสงอลังการมาก ฮิมิยาจุนทำไมหน้าเป็นอย่างนั้น ทำไมฟูจิมิยาจุนหน้าเป็นอย่างนั้นวะ ไม่ใช่แหละ นี่เลยเขาผมก็ฟังไม่ออกนะ ภาษาญี่ปุ่น ผมก็สนใจในเรื่องเลย ฟิวแบงโอ้ เอฟ พี เอส ตกอะ อย่าตายเอาไม่ตายเอา น้ำมันเลย น้ำมันอุลตร้าแมน อุลตร้าแมนไม่เชื่อแล้วเย่ อืมน่าเออเลย อันโมเดลสมจริง เอาโป่งมาก่อนใจเย็น จะเพิ่งหายไป มองจ้อง ตืดตืดตืด ตอนที่หนึ่ง อย่าเมื่อกี้เสียงโคตรดังมา มาเลย ไม่กลัว อ้ายโอเคกลัวกลัวแล้ว เตะ จับจับมาเร็วๆมาเร็วๆมาเร็วๆหน่อยมาเร็วๆมาเร็วๆเฮ้ยมาเร็วๆโอเคมาแล้ว อยาก ปุ๊บไป ปุ๊บ กระโดดเพื่อเอ้ยถีบถีบย้อนหน้า โอเคเข้าสู่ช่วง เอฟ พี เอส ตกเกมมิ่ง อืม เอฟ พี เอส ค่อนข้างตก อินโทรศัพท์ใหม่ โอ้โห เอฟ พี เอส สิบสาม ชูแขน โด อืมเสียงระเบิด เอาปุ่มเข้ามาก่อนใจเย็น อืม ปึ๊บข้ามดีกว่า เอ พี เอส มันตก และอย่างสู้ในนี้มัน เอ พี เอส ก็ตกเหมือนกันเออ นี่ถึงขออภัยในที่นี้ ในตอนต้นคลิปสู้ในนี้มันโคตรแหลก แต่กับความโกงเฮ้ย กดคันโยกไม่ติด มาเลยโคมงคาสกิรีบยิง รีบยิงหยุดจ้องเลยยิงยิง ยิงยิงอ้าว ยิงอย่างนี้ไม่ใช่ ก็ไม่ใช่วิธีแล้ว ปุ๊บหน่อยอะชิคติไม่โดนสองครั้ง จับอีกทีนึง จับอีกทีนึง จับ โอเคจ้องเป็นตาเหี่ยว ยิง โอ้ย น่าสัน ยิง อันนี้ เอ พี เอส ตก เอ พี เอส ตก แบบนี้ไม่เอา ยิง ยิง โอเค เพื่ออ้าวลำแสงซ่าร่างกายมันช็อตซะงั้น เพื่อ ตายตูม เอฟมหาการ เอ พี เอส ตก โอ้โห โอ้ มันแหลกเหลือเกินโอ้โห เอ พี เอส หก ระทม โอเคเรียบร้อย วันนี้ก็